แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ GSB Society ของออมสินนะคะ โดยธนาคารออมสินได้โพสต์นะคะ ธนาคารออมสินแจ้งมาตรการบรรเทาผลกระทบจากกรณีแอป MyMo ขัดข้อง โดยธนาคารยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้บริการทางการเงิน เมื่อลูกค้าใช้บริการตู้ ATM หรือบริการที่เคาน์เตอร์ธนาคาร หรือการทำบัตร ATM เป็นต้น ธนาคารขออภัยลูกค้าที่ไม่ได้รับความสะดวกในการใช้แอป MyMo โดยได้เร่งรัดให้บริษัทผู้ให้บริการเร่งหาสาเหตุ และแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด ประกาศณวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันนะคะของประกาศนี้ มาตรการบรรเทาผลกระทบกรณีแอป MyMo ขัดข้องทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ 21 พฤษภาคม 2564 นะคะ ตามที่ระบบแอป MyMo ขัดข้องไม่สามารถให้บริการลูกค้าจำนวนมากพร้อมกันได้ ธนาคารจึงออกมาตรการบรรเทาผลกระทบในระหว่างที่แอป MyMo ยังทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ โดยยกเว้นค่าธรรมเนียมการให้บริการทางการเงินให้กับลูกค้าดังนี้ 1. ค่าธรรมเนียมการถอนหรือโอนเงินผ่านตู้ ATM ยกเว้นค่าธรรมเนียมตามประกาศธนาคาร กรณีมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมไปก่อน ธนาคารจะคืนค่าธรรมเนียมในภายหลัง 2. ค่าธรรมเนียมบัตรใหม่ทดแทนบัตรเดิมทุกกรณีทุกประเภทบัตร 3. ค่าธรรมเนียมการฝากถอนเงินต่างสาขา ภายในธนาคารของเงินฝากทุกประเภท 4. ค่าธรรมเนียมการให้บริการโอนเงินรายย่อยระหว่างธนาคารผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร 5. ค่าธรรมเนียมการออกสมุดบัญชีเล่มใหม่แทนเล่มเก่าทุกกรณี ยกเว้นการขอใบแจ้งความและให้ออกสมุดบัญชีต่างสาขาได้ และ 6 ค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีหรือปีแรกของบัตรเดบิตออมสิน Instant ธนาคารออมสินต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านที่ได้รับความไม่สะดวกในการใช้บริการแอป MyMo ในครั้งนี้ โดยธนาคารได้เร่งรัดบริษัทผู้ให้บริการระบบ MyMo และได้รับรายงานว่าอยู่ระหว่างเร่งหาสาเหตุและดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด นี่คือประกาศจากธนาคารออมสินนะคะ ประกาศในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564